สวัสดีค่ะเด็กๆ ชั้นม.1 ถึงม.3 วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องทิศทางทำนองของโน้ตเพลงไทยนะคะ ทำนองคือการใช้เสียงสูง เสียงต่ำ เสียงยาว เสียงสั้น นำมาประติดประต่อกันเป็นชุด ทำนองยังต้องมีจังหวะเป็นส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ ทำนองโน้ตเพลงไทยมี โด เร มี ฟา ซอน ลา ที โด โดคือโดสูงมีจุดข้างบนเสียงดอเด็กนะคะ การอ่านโน้ตแบบเรียงตัวขาขึ้นคือ โด เร มี ฟา ซอน ลา ที โด แล้วอ่านโน้ตแบบเรียงตัวขาลง โด ที ลา ซอน ฟา มี เร โด การอ่านโน้ตแบบซ้ำเสียงขาขึ้น โด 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 เร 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 มี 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 ฟา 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 ซอน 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 ลา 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 ที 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 โด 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 การอ่านโน้ตแบบซ้ำเสียงขาลง โด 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 ที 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 ลา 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 ซอน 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 ฟา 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 มี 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 เร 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 โด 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 การอ่านโน้ตแบบข้ามเสียงขาขึ้น เช่น โดมีซอนลา โดมีซอนที มันจะข้ามเสียงเลย การอ่านโน้ตแบบข้ามเสียงขาลง เช่น ทีซอนเลโด ลาซอนมีเล อันนี้คือข้ามเสียง แบบฝึกหัดนะคะ ข้อใดคือลักษณะทำนองโน้ตขาขึ้น ขาขึ้นเป็นอะไร ติ๊กตอก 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 ตอบได้ไหมคะ เมื่อกี้เราเรียนไปแล้ว เดี๋ยวคุณครูเฉลยให้เลยนะ ตอบข้อ2 โดเรมีฟา อันนี้คือขาขึ้น ต่อไปข้อใดคือลักษณะทำนองโน้ตขาลง โน้ตขาลงคืออะไร ได้ไหม ติ๊กตอก ติ๊กตอก ขาลง จากเสียงสูงไล่มาจากเสียงต่ำ ตอบข้อ2นะคะ ทีลาซอนฟา ข้อ3 ข้อใดคือลักษณะทำนองโน้ตซ้ำเสียงขาขึ้น ขาขึ้น คือเสียงต้องขึ้นไปอีกหนึ่งระดับเสียง ได้ไหมเอ่ย มา เดี๋ยวคุณครูเฉลยนะคะ ตอบข้อ1ค่ะ ซอน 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 ลา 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 อันนี้เสียงขาขึ้น ข้อใดคือลักษณะทำนองโน้ตซ้ำเสียงขาลง ขาลง ขาลง ต้องเอาเสียงสูงลงมาเสียงต่ำ ติ๊กตอก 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 ได้ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูเฉลยนะคะ ตอบข้อ 2 ค่ะ ฟา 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 เล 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 ข้อใดคือลักษณะทำนองโน้ตข้ามเสียงขาขึ้น ข้ามเสียงมันจะไม่เรียงเสียง ข้ามเสียงมันจะไม่เรียงตัวโน้ตนะลูก มันจะข้ามไปได้ไหมคะ ข้อนี้ง่ายอยู่นะ ติ๊กตอก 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 ได้ไหมคะ คุณครูเฉลยเลยนะคะ ตอบข้อ 2 ค่ะ เรฟาซอลลา ข้อ 6 ข้อใดคือลักษณะทำนองโน้ตข้ามเสียงขาลง ข้ามเสียงขาลง ขาลง ขาลงยังไง ขาลงมันก็ข้ามเสียงก็ลงมา ตอบข้อ 2 นะคะ ทีซอนฟาเล จบการนำเสนอเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ